สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันอาทิตย์ Hi ยินดีที่ได้รู้จักนะคะทุกคนวันนี้ก็มาเก็บหัวข้อของการเลือกเครื่องชั่งน้ำหนักฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคนอยู่ด้วยกันก่อนนะวันนี้ก็จะเป็นเครื่องสแกนนะคะร่างกายให้ดูสองยี่ห้อที่ใช้อยู่จริงก็เคยใช้หลายยี่ห้อแล้วไม่ว่าจะเป็น
ออมรอนทานิต้าเสี่ยวมี่ อินบอดี้
เครื่องชั่งธรรมดาดิจิตอลธรรมดาอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแจกสูตรง่ายๆนะคะที่จะทำให้เรารู้ว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของร่างกายที่เวลาที่เราลดน้ำหนักหรือเราลีนเนี่ยเราจะไม่วัดแค่น้ำหนักอย่างเดียวคือถ้าสมัยก่อนอ่ะเวลาที่เราแบบไปชั่งน้ำดีใจจังเลยอ่ะน้ำหนักลงไปตั้ง สองสาม โลอะไรอย่างเงี้ยแล้วเครื่องชั่งก็หยอดไปบาทนึงเนี่ยเออหยอดไปห้าบาทเงี้ย
ตามห้องน้ำสวนสาธารณะที่เขาชอบมีแบบตั้งเครื่อง
ชั่งน้ำหนักไว้แล้วให้เราชั่งน้ำหนักตอนที่เราแบบเข้าห้องน้ำจอยรู้ว่าจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะอยากให้น้ำหนักลดแล้วเราก็จะดีใจทุกครั้งเลยที่เวลาน้ำหนักอ่ะมันลงเว้ยประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ช่วงเวลาที่เราลดน้ำหนักแต่ประเด็นอ่ะมันอยู่ที่เวลาที่เรา maintain หุ่นว่าเราจะสามารถ maintain น้ำหนักที่เราลดลงไปได้อ่ะระยะยาวแค่ไหนบางคนอาจจะลดได้ห้าโลหกโลแต่ช่วง maintain ก็คือมันก็ค่อยๆขยับขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่แบบเออถ้าเรื่องน้ำหนักอย่างเดียวอะมันอาจจะเป็นตัววัดพื้นฐานที่มันทำให้เราแบบชื่นใจนิดนึงว่าแบบเออโอเคฉันน้ำหนักลงแต่น้ำหนักมันไม่ใช่ทั้งหมดไงทุกคนจะทำให้หุ่นดีหรือไม่ดีการลดน้ำหนักหรือการลีนถ้าเราเข้าใจและเราเนี่ยใช้เครื่องสแกนร่างกายเนาะบางคนอาจจะใช้อยู่หรือบางคนอาจจะไม่เคยใช้บางคนอาจจะแค่ชั่งน้ำหนักเครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิตอลธรรมดาวันนี้ก็จอยจะมาแจกนะคะเป็นไอเดียแล้วกันเนาะว่าประสบการณ์ที่จอยดูแลตัวเองมาหรือดูแลคนอื่นมาเนี่ยเราใช้เครื่องสแกนร่างกายเนี่ยเพื่อทำให้ทิศทางการลดน้ำหนักหรือการลีนหุ่นมันถูกต้องเนี่ยมันก็น่าจะทำให้เราไม่เหนื่อยเปล่าไม่เหนื่อยฟรีไหนๆจะลดน้ำหนักแล้วอะทำให้เราลดแบบถูกวิธีหรือแบบมันสามารถ maintain ในระยะยาวได้เนาะคือคุ้มเราอะดีกว่าแบบ
ไปปุ๊บเอาเด้งอีกแล้วลดไปปุ๊บเอาเด้งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็ทำให้เราแบบเหนื่อยอ่ะในการลดน้ำหนักพอจะบอกว่าลดน้ำหนักนะลีนนะอีกสักตั้งนึงวะมันก็แบบเฮ้ยเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจอะค่ะว่าแบบการลดน้ำหนักอะมันไม่มีใครลดได้ตลอดเวลาสามร้อยหกสิบห้าวันมันก็ต้องมีช่วงเก็บตัวช่วง maintain ช่วงเก็บตัวช่วง maintain ถ้าเราออกจากการควบคุมหรือการลีนหุ่นเงี้ยมันไม่ขึ้นน่ะเราก็ happy แล้วปะเพราะนั้นน่ะอย่าวัดแค่น้ำหนักอย่างเดียวแต่วัดสัดส่วนสแกนร่างกายมีหลายยี่ห้อมากๆที่สามารถสแกนร่างกายได้ใช้เครื่องสแกนนะคะปักหมุดไว้ให้แล้วก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าแบบราคาเนี่ยมันก็เข้าถึงด้วยนะคะบางคนใช้เสี่ยวมี่ก็ราคาจะอยู่ที่ สี่ถึงห้าร้อย อย่างเงี้ยที่ใช้อยู่เป็นเครื่องของ InBody กับ Tanita เราจะใช้อยู่สามอย่างอย่างแรกก็คือเครื่องชั่งเครื่องสแกนนั่นแหละอย่างที่สองก็คือใส่วัดรอบเอวอย่างที่สามก็คือบางคนเขาก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ดูสิว่าเวลาที่เราลดน้ำหนักอะหรือลีนหุ่นอะสุขภาพเราเนี่ยเป็นไปตามทิศทางที่เราแบบเออพอใจหรือเปล่าเพราะว่าบางคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพจริงๆวัดเจาะเลือดมาอาจจะมีปัญหาเรื่องแบบไขมันเกินคอเลสเตอรอลสูงน้ำตาลสูงนะหมอสั่งลดห้ามกินต้องควบคุมอาหารหรืออะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่าระหว่างที่เราทำแล้วเราฟื้นฟูระบบเผาผลาญเนี่ยโภชนาการดีเนี่ย ระดับน้ำตาลในเลือดหรือสุขภาพต่างๆที่เรามีอยู่อ่ะมันสามารถดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนช่วยได้นะมีอยู่สามอย่างที่จอยใช้นะคะแน่นอนเรื่องหุ่นเนี่ยเราก็ต้องการให้ body fat หรือไขมันภายนอกมันลง สองเนี่ยเราก็ต้องตั้งเป้าหมายแล้วกันเนาะทำให้ visceral fat มันลงด้วย visceral fat เนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็จะมาพูดกันมันจะดูยังไงแล้วการที่ทำให้ visceral fat เนี่ยลงเนี่ยมันดีต่อร่างกายเรายังไงนะคะวันนี้ก็ง่ายๆสบายๆถ้าใครอยากพูดคุยพูดคุยได้นะคะถามได้มาเริ่มกันเลยดีไหม เครื่องสแกนร่างกายนะคะที่แบบเป็นเครื่องยอดฮิตที่เราใช้กันในสมัย เจ็ดแปด ปีที่แล้วเครื่องนี้เลย Tanita ใครใช้เครื่องที่ยี่ห้ออื่นอยู่ก็โอเคมันก็สามารถสแกนขอให้มันสแกนมวลต่างๆได้ก็โอเคแล้วแล้วก็เครื่องนี้เป็นเครื่องใหม่ที่เอาจริงๆจอยตามอยู่คนนึงลีนหุ่นแล้วแบบสวยมากๆเป็นนางแบบด้วยเขาก็จะใช้เครื่องนี้ให้ดู ยก ให้ดูนี่เครื่องเครื่องของ InBody InBody ค่ะทุกคน ก็เป็นมาตรฐานที่แบบ คนทั่วโลกเนี่ยนิยมใช้พูดอย่างนี้แล้วกันเนาะเพราะตอนนั้นน่ะเราไป เรือสำราญเมดิเตอร์เรเนียนเราเห็น เครื่อง InBody เครื่องใหญ่อะมันอยู่ในยิมอะอยู่ในฟิตเนสบนเรือเลยแล้วเขาบอกว่าเครื่อง InBody มันเป็นมาตรฐานแบบ global เลยก็คือคนเป็นเครื่องมือการแพทย์อะ อืมใช่ค่าเสถียรค่าดีมากๆตรงมากๆเลยเวลาสแกนร่างกายมาแน่นอนสิ่งแรกอะที่เราจะต้องรู้เลยคือ ส่วนสูงกับน้ำหนักตอนนี้น้ำหนักตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะแล้วเราจะต้องลดกี่โลมี plan ลดกี่โลถ้าเราสูงหนึ่งร้อยหกสิบเรามาดูที่ อาร์ บี เอ็ม ไอ กันก่อนเราเป็นผู้หญิงที่สูงหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งจุดหกศูนย์ คูณ หนึ่งจุดหกศูนย์ คูณ สิบแปดจุดห้า ก็เป็นค่า บี เอ็ม ไอ ของผู้หญิงน้ำหนักมาตรฐานอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุด สามหก ก็ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ประมาณนี้ไม่เกิน ห้าสิบ อยู่ที่มวลกล้ามเนื้อด้วยอันนี้ก็จะเป็นอายุนะเซตอายุก่อน อ่าแล้วก็เลือกสัญลักษณ์ผู้หญิงผู้ชายอ่ะเราเลือกผู้หญิงเนาะ แล้วก็ส่วนสูง น้ำสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสองค่ะ
โอเคกดเซตจ้ะเอาไป ต้องวางพื้นเรียบๆด้วยนะ อ๋อโอเค น้ำหนัก
ห้าสิบ สี่จุดศูนย์
ห้าสิบสี่จุด
ศูนย์
ศูนย์มันภายนอก
ใช่สิบเจ็ดจุดเจ็ด
เปอร์เซ็นต์ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
นี่กิโลนะคะ
กระดูกสองจุดสาม
สองจุดสาม
น้ำสี่สิบเก้าจุดสี่
สี่สิบเก้าจุดสี่
กล้ามเนื้อสามสิบหกจุดแปด
เอออันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ กล้ามเนื้อ
สามสิบหกจุดแปด สัดส่วนห้า กิโลแคลอรี่สิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง เมตาบอลิกเอจเท่ากับคนอายุยี่สิบเจ็ด
อืม
ไขมันในช่องท้องสามจุดห้า วีแฟตสามจุด
นี่ให้ดูนะคะ ทีนี้เหมือนที่บอกนะ ก็น้ำเนี่ยหนัก ห้าสิบสี่ สูงเท่าไหร่นะ
สูงร้อยหกสิบสอง
หนึ่งร้อยหกสิบสอง น้ำเอา หนึ่งจุดหกสอง คูณ หนึ่งจุดหกสอง
หนึ่งจุดหกสองคูณหนึ่งจุดหกสองและ
อ่ะ แล้วก็คูณ สิบแปดจุดห้า
หนึ่งจุดหก
คือ
คูณหนึ่งสี่สิบแปดจุดห้า
สี่สิบแปดจุดห้า เนาะ
ค่ะ
โอเค อันนี้ก็คือน้ำหนักเป้าหมายเรานะคะ ผู้หญิงเนี่ยจะคูณที่ สิบแปดจุดห้า ถึง บี เอ็ม ไอ นะคะ ถึง ยี่สิบ ผู้ชายจะคูณที่ ยี่สิบสอง ได้ละน้ำหนักเป้าหมายของน้ำหนักนะคะ เห็นไหมว่าตอนนี้หนัก ห้าสิบสี่ แต่น้ำหนักที่ดีหรือ body perfect อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้า อ่ะ ถัดไปเราก็จะมาคำนวณกัน เรารู้แล้วว่าน้ำหนักเราเนี่ย ห้าสิบสี่เนี่ยเหลือ สี่สิบแปดจุดห้า นี้เป็นเป้าหมายนะคะ ไขมันภายนอกนะคะ ไขมันภายนอกของผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ที่ สิบหกจุดหก ถึง ยี่สิบห้า เนี่ยถือว่าโอเคหุ่นคือแบบปังเลย ตั้งเป้าหมายเรื่องไขมันภายนอกเนี่ยจะอยู่ที่ สิบหกจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ให้ตั้งเป้าหมายเหลือ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ กระดูก กระดูกของคนที่หนัก สี่สิบแปด อยู่ที่เท่าไหร่อะนะ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง กล้ามเนื้อ สัดส่วน ห้า เนี่ย คือถ้าหุ่นดีเลยอยู่ที่ แปด ผอมและมีกล้ามนะคะ แต่ ห้า เนี่ยคือ อ่า ส่วนเกินก็คือลด สามารถลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อ หรือทำให้สัดส่วนเนี่ยมันอยู่ที่ สี่ พอ สี่ เสร็จปุ๊บเนี่ยให้มันมาอยู่ที่ แปด ก็คือคนที่ผอม และก็มีกล้าม ห้า คือมาตรฐาน มาตรฐานก็คือก็มันก็ยังแบบมีตัวหนาๆนิดนึงอ่ะ ให้อยู่ที่ประมาณ แปด นะคะ แล้วก็แคลอรี่เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ก็คือ metabolic age นะคะ ถ้าเราอายุ ยี่สิบเก้า เรามี body age เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด แสดงว่าเราอายุเด็กกว่าอายุจริงเนี่ย สอง ปี นี่ก็คือดี แต่ถ้าเราอายุ ยี่สิบเก้า เราเผาผลาญเท่ากับคนอายุ สามสิบห้า แสดงว่าเราเอาอายุล่วงหน้ามาใช้อ่ะ เออ เหมือนเราแบบอายุ สามสิบ กว่าแล้วอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเรากินอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ย มันก็อาจจะขึ้นง่ายนะ แต่ถ้าเราอายุ ยี่สิบเก้า เราเผาผลาญเท่ากับคนอายุ ยี่สิบเจ็ด หรือเผาผลาญเท่ากับคนอายุ สิบแปด กินอะไรก็ไม่อ้วนนะคะ แล้วก็เซลล์เด็กด้วย โอเค ไขมันช่องท้องจริงแล้วเนี่ย หนึ่งถึงสาม เนี่ยโอเคมากๆเลยสำหรับผู้หญิงเนาะ แต่ให้ไม่เกิน ห้า นะ ทีเนี้ยเนี่ย ถ้า หนึ่งถึงสาม เนี่ยแสดงว่าคือข้าง ข้างในเนี่ยไขมันภายใน visceral fat เนี่ยคือปลอดภัยสุขภาพดี เอาจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเกิน ห้า เนี่ยอาจจะต้องซีเรียสเรื่องไขมันช่องท้องด้วย เพราะจริงๆแล้วเนี่ย body fat ก็คือไขมันภายนอกเราพยายามจะลดเนาะ แต่ไขมันภายในเนี่ยมันอยู่หลังกล้ามเนื้อ ซึ่งเรารู้ไหมว่าไขมันภายในเนี่ยมันสามารถ เข้าสู่กระแสเลือดได้ด้วยคนถึงเป็นโรค เอ็น ซี ดี กันเยอะ ลดน้ำหนักเนี่ยต้องทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีด้วยเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า ก็คือถือว่าแบบเออยังไม่ได้สูงมาก ทีนี้ก็ตั้งเป้าหมายที่หนึ่งไม่เกินสาม นี่เรามาดูค่าสองค่า ก็คือค่าไขมันกับค่ากล้ามเนื้อนะคะ สี่สิบแปดจุดห้า คูณ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ คืออันนี้มาคูณกันนะคะ สี่สิบแปดจุดห้า คูณ สิบหกจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วแปลงเป็นกิโลเนี่ยจะอยู่ที่ แปดจุดศูนย์แปด กิโลนะคะ แสดงว่าเรามีไขมันเนี่ย แปด กิโลนี้เราจะหาค่ากล้ามเนื้อที่ทำให้เราเนี่ยมีหุ่น body perfect เราก็เอา สี่สิบแปดจุดห้า ลบ แปดจุดศูนย์แปด ลบกระดูกอยู่ที่ สอง นะคะ อยู่ที่ สามสิบแปดจุดสี่สอง นี่ อ่ะ อันเนี้ยก็จะเป็นการตั้งเป้าหมายเนาะว่าเราจะมีสัดส่วนแต่ละสัดส่วนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ เวลาที่เราลดน้ำหนักหรือเราลีนเนี่ยมันเป็นในทิศทางที่เราตั้งไว้หรือเปล่า เห็นไหมว่ามันไม่ได้มีแค่ค่าน้ำหนักอย่างเดียว แต่มันจะมีค่าแบบ body fat กระดูกนะ น้ำกล้ามเนื้อสัดส่วน metabolic age นะ แล้วก็ไขมันช่องท้อง เห็นไหมว่าของน้องจอยเนี่ยน้ำหนักเป้าหมายคือ สี่สิบแปด อ่า มีไขมันอะจาก ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด อะให้เหลือ สิบหก เห็นไหมว่าเราก็ต้องตั้งเป้าหมายเรื่อง body fat ด้วยค่ะ แล้วก็กล้ามเนื้อเห็นไหมว่ากล้ามเนื้อของน้องเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกจุดแปด แต่เป้าหมายของการที่ทำให้น้ำหนักลงมา สี่สิบแปดจุดห้า เนี่ย กล้ามเนื้อต้องเพิ่มขึ้น สามสิบหกจุดแปด เป็น สามสิบแปดจุดสี่สอง เห็นปะ เนี่ย คือเราจะได้รู้ว่าน้ำหนักลง ไขมันลง กล้ามเนื้อต้องขึ้น คือจะได้ทำให้ระบบเผาผลาญมันดีจริงๆนะ แล้วก็ตั้งเป้าหมาย body age ด้วยจาก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยให้เหลือ สิบแปด เห็นปะ เนี่ย คือใส่เสื้อผ้าสวยเลยอะ คือเปลี่ยนไซส์แทบทั้งตัว ถ้าเป็นแบบนี้นะ อาจจะแบบมีร่อง มีซิกแพค มีลายหน้าท้องที่สวยด้วย อันนี้ก็จะเป็นสูตรนะที่จอยใช้ในการทำในแต่ละครั้งว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่น้ำหนักอย่างเดียว แต่มันจะเป็นค่าแบบค่าร่างกายอะที่เราจำเป็นจะต้องใช้เครื่องชั่งน้ำหนักที่มันสามารถสแกนค่าร่างกายได้ เห็นไหมคะว่าจาก ห้าสิบสี่ มาเหลือ สี่สิบแปด อาจจะยังไม่ได้อยู่ในโหมดลีน อยู่ในโหมดลดน้ำหนักก่อน เพราะว่าจาก ห้าสิบสี่ ต้องเหลือ สี่สิบแปด แต่แน่นอนพอน้ำหนักลดมาประมาณสัก สามถึงสี่ โล ห้า โลประมาณเนี้ย ก็อาจจะแบบอยู่ในช่วงที่ออกกำลังกายเพิ่มเติมเนี่ยที่เหมาะกับตัวเองเนาะ ใครยังไม่รู้ว่าการออกกำลังกายเนี่ยเราจะต้องออกแบบไหนอ่ะ ดี เอ็ม มานะ แนะนำได้นะคะ ใครยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในโหมดไหน โหมดลดน้ำหนักหรือโหมดลีน ก็ให้จอยเนี่ยคำนวณให้ได้นะคะ ดี เอ็ม มานะ หรือแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เจสซี่จอย นะคะ อ่า ของน้องคนเนี้ย อ่ะ ให้มันอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้า ใช่ไหม แสดงว่าต้องลดน้ำหนักก่อน แต่ถ้าเรามาแบบปั้นหุ่นเลยมาลีนเลยอ่ะ มาทำให้แบบเราทำตอนนี้เลยในขณะที่น้ำหนักเราอ่ะมันยังไม่อยู่ในจุดที่พอใจอ่ะ ก็แสดงว่าอาจจะทำให้ร่างกายเราเนี่ย รูปร่างเราเนี่ยหนาไปนิดนึง ล่ำไปนิดนึง แต่บางคนก็ชอบนะ จอยไม่ได้บอกว่าไม่ไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันก็อยู่ในจุดที่เราพอใจเนาะ แต่ถ้าทำแบบนี้เราจะรู้ว่าเออเราจำเป็นต้องลดน้ำหนักลงก่อน อาจจะมีหุ่นที่อาจจะไม่ได้ตัวหนา แต่ดูแบบ ดูหุ่นแบบคือไม่ได้ดูหนาเกินไป แต่บางคนก็ชอบแบบสายสปอร์ตอะไรเงี้ย ดูมีกล้ามเนื้อหนาๆตัวใหญ่ๆนิดนึงก็เอออันนั้นแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แต่อันนี้ก็คือความบางทำให้เราร่างกายคือผอมแต่มีกล้าม ไขมัน สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ กล้ามเนื้อ สามสิบแปดจุดสอง อันนี้แปลงค่าหมดแล้วนะคะ แล้วก็ body age อยู่ที่ สิบแปด นะคะ เย้นะ จบแล้ว อันนี้ก็จะอยู่ในโหมด ลดน้ำหนักนะคะ โอเค ประมาณนี้พอเรารู้แล้วว่าเรามีสัดส่วนอะไรยังไงบ้าง เรารู้แล้วเราว่าเราอยู่โหมดไหน ถ้าเราใช้ทานิต้าก็ได้ ใช้ของเสี่ยวมี่ก็ได้ ใช้ของออมรอนก็ได้ ใช้ของอินบอดี้ก็ได้ อ่ะ อันเนี้ยคือการลดน้ำหนักแบบยั่งยืนนะ ก็ทำให้เรามีรูปร่างหรือมีน้ำหนักที่เป็นไปตามที่เราแบบวางไว้ คนชอบความไวเนาะ แต่ตัวใจเองเนี่ยคนนึงแล้วชอบความยั่งยืนมากกว่าน้ำหนักลงอาจจะดีใจ แต่ในระยะยาวเราก็ต้องมาซ่อมเรื่องระบบเผาผลาญอย่างเงี้ย คือถ้าเราหาทางลัดหรือวิธีอื่นๆที่ไม่เหมาะกับเรา แต่เราเข้าใจว่าเหมาะกับเราในระยะสั้นอย่างเงี้ย ไปควบคุมอาหารทำสูตรต่างๆ เคล็ดลับต่างๆอะไรเงี้ย มันลงไวจริง แต่ดูร่างกายเราฟังเสียงร่างกายเราว่ามันมีปัญหาหรือมันทำให้เราแบบสามารถลดน้ำหนักได้ในระยะยาวหรือเปล่า เพราะนั้นวิธีที่ยั่งยืนอ่ะคือปรับการกินและโภชนาการคือดีที่สุด ลดไขมันอ่ะ กล้ามเนื้อต้องไม่เสียหายทุกคนจริง เพราะว่ามันมีอยู่สองมวล หนึ่งคือมวลไขมัน สองคือมวลกล้ามเนื้อ เท่านี้เราลดน้ำหนักเย่ได้ห้าโลแล้ว เออ ไปชั่งหน้าร้านสะดวกซื้อหรือมีเครื่องชั่งดิจิตอล แต่ไขมันลดขยับนิดเดียวเอง แต่กล้ามเนื้อหายไปตั้งสองกิโลอย่างเงี้ย สามกิโลอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างนะ เห็นไหมว่าน้ำหนักลด สี่ห้า โล แต่อะไรที่หายไปอะ มวลกล้ามเนื้อ มวลไขมันคือยังอยู่เท่าเดิมเลยด้วยซ้ำ มันไม่ลด ทีเนี้ยเวลาที่เราลดน้ำหนักได้ละ ห้าโล หกโลเงี้ย ตัวเราก็จะกลายเป็นย้วยๆ มันไม่ได้มีกล้ามอะ เพราะกล้ามเนื้อมันเสียคิดภาพออกไหม หรือมวลน้ำมวลกระดูกคือเราแบบอาจจะมีค่าที่มันต่ำลงเงี้ย ทำให้ร่างกายเราเนี่ยรู้แล้วว่าโอ้โหมันมันก็ไม่ work เลย เพราะกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นตัวที่กระตุ้นการเผาผลาญได้ดีที่สุดเนาะ มันไม่ควรเสียหายหรือมันควรจะเพิ่มด้วยซ้ำอย่างเงี้ย มันเหมือนเราเปิดพัดลมเบอร์ห้าอยู่ดี เราเปิดพัดลมเบอร์สอง มันเบาลง ทีเนี้ยเวลาเรากินอะไรเข้าไปอะระบบเผาผลาญมันก็แบบ มันก็ drop ลงอะ ถ้ายังไงอะการเปิดพัดลมเบอร์ห้าอย่างเงี้ย มันก็ดีกว่าเบอร์สองอยู่แล้ว มันก็เหมือนค่ากล้ามเนื้อที่เรามีนั่นแหละ ถ้าวันนี้เราลดน้ำหนักลดไขมันแล้วเราเพิ่มกล้าม มันจะเป็นอะไรที่แบบ ดีกับร่างกายเรามากๆเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็อาจจะแบบแชร์รวบรัดนิดนึง ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ยังไม่รู้ว่าตัวเองอยู่โหมดไหนโหมดลีนหุ่นโหมดลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย ดี เอ็ม มาได้นะคะเดี๋ยว จอยไกด์ให้นะว่าจะต้องคำนวณยังไงแล้วต้องแบบคิดยังไงเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเราลดแบบ ไม่เหนื่อยฟรีเนาะประมาณนี้ขอบคุณที่เข้ามานะคะฝากเครื่องสแกนร่างกายไว้ด้วยนะคะไปหาซื้อเลยจริงๆแล้วก็ถ้าใครยังไม่มีก็แนะนำเครื่องที่จอยแปะไว้ให้ก็มีลิงก์นะคะราคาเข้าถึงด้วยแต่ไม่รู้ว่ามันจะเสถียรมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนาะมันมีหลากหลายยี่ห้อแต่ไงก็ขอเครื่องที่มันสามารถแยกค่าต่างๆให้เราเห็นชัดเจนแล้วกันว่ามันมีค่าอะไรบ้างอะเหมือนที่จอยบอกนะคะอย่าใช้แค่เครื่องชั่งน้ำหนักธรรมดาดิจิตอลธรรมดานะคะขอให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ยสนุกเป็นไปตามที่เราวางไว้นะคะแล้วก็อย่าผิดวิธี <laughs> ผิดผิดหรือถูกวิธีเนี่ยนั่นแหละเหมือนที่บอกไปก็อย่าวัดแค่น้ำหนักอย่างเดียวนะจ๊ะโหมดลีนหรือโหมดลดน้ำหนักก็ขอให้ทำหุ่นค่ะไม่เครียดไม่ตึงไม่สุดโต่งนะคะประมาณนี้เนาะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย เย้เย้